สาเหตุของการเสียชีวิตในปัจจุบันนะครับหลายๆโรคเนี่ยนะฮะเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของเรา นั่นหมายความว่านะครับมันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคนะฮะมันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติมันไม่ได้เกิดจากนู่นจากนี้แต่มันเกิดจากวิถีการดำรงชีวิตของเรานะครับทีนี้พอมันเกิดจากการดำรงชีวิตของเราเอ่อมันก็มีอยู่สองอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียชีวิตด้วยไอ้โรคพวกนี้นะครับก็ได้แก่นะอะไรบ้างเอาเบาหวานความดันไขมันนะครับเส้นเลือดตีบนะฮะสมองเสื่อม เราก็จะต้องดำเนินชีวิตของเรานะฮะให้สามารถมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้โดยที่มีความเสี่ยงใน โรคพวกนี้เนี่ยน้อยลงนะครับคราวนี้นะฮะพูดนั้นมันง่ายนะครับแต่ว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันก็ยากนะครับถามโค้ชเนี่ยว่าเอ๊ะเทคนิคยังไงนะครับที่จะลดความเสี่ยงจากการที่เราจะเป็นไอ้เจ้าโรคพวกนี้นะครับที่มันเกิดจากพฤติกรรมนะครับก็แนะนำอย่างนี้นะฮะต้องดูก่อนว่านะครับพฤติกรรมอะไรในชีวิตเราเนี่ยนะที่ทำให้มันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพวกนี้นะครับโค้ชจะบอกว่าไม่ต้องถึงกับหยุดนะครับไม่ต้องถึงกับหยุดนะคนเราเนี่ยมันเคยใช้ชีวิตมาใช่ไหมแล้วอยู่ดีบอกเอ้ยให้เลิกอันนี้ให้เลิกอันนี้ให้เลิกให้ปรับมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่มีใครนะครับมาปรับปรุงตัวเราเองได้นอกจากตัวเราเองนะครับคุณลองดูก่อนว่านะครับพฤติกรรมอะไรที่มันจะทำให้เราเนี่ยนะ ไปเป็นโรคที่ว่ามาแล้วพวกนี้นะครับแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะโค้ชใช้คำว่าค่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่คุณไปหักดิบนะครับโป้งเลยเนี่ยนะครับนะมีสองอย่างหนึ่งทำได้แป๊บเดียวสองนะครับเกิดแรงต้านไม่ทำเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะป้องกันไอ้โรคพวกนี้นะครับคือต้องค่อยๆที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับคนที่ชอบกินของทอด แน่นอนของทอดนะครับมันจะนำไปสู่โรคอะไรบ้างหนึ่งไขมันสูงนะครับสองความดันสูงนะครับสามเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับเรารู้แล้วไงว่าเราชอบกินของทอดใช่ไหม แต่เราไม่อยากจะเป็นนะครับเราชอบกินของทอดแต่เราไม่อยากจะเป็นโรคพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราหาวิธีแก้ไขได้ไหมนะครับเช่นอะไรคุณลดจำนวนของทอดลงแทนที่จะไปใช้น้ำมันซ้ำๆนะครับก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำมันที่เป็นน้ำมันที่มาจากสัตว์นะครับหรือมาจากมะพร้าวสกัดเย็นเป็นน้ำมันที่ไม่ผ่านการ modify จากโรงงานเราจะไปกินของทอดที่ชาวบ้านเขาทอดเราก็ทอดซะเองนะครับทอดแล้วก็น้ำมันก็ทิ้งไปเห็นไหมพวกนี้พฤติกรรมพวกนี้แม้มันจะเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันส่งผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาวเนาะอ่ะวันนี้นะฮะโค้ชก็เบาๆนะครับ อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะฮะลองดูว่าโรคที่เราเนี่ยไม่อยากจะเป็นนะครับแล้วเราจะทำอะไรกับชีวิตเราได้บ้างนะครับก็ขอย้ำนะฮะว่าต้องค่อยๆปรับพฤติกรรมไปอย่าหักดิบมันก็จะเกิดผลสองอย่างคือไม่เลิกทำก็คุณก็จะต่อต้านนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ